ค่ำวันครบรอบหนึ่งปีรัฐประหารเมียนมา กองทัพเปิดปฏิบัติการกวาดล้างกองกำลังประชาชนและกองกำลังติดอาวุธ เผาทำลายบ้านเรือนหลายร้อยหลังในเมืองปาแลทางตะวันตกเฉียงเหนือของเมียนมา ยุทธวิธีที่กองทัพเคยใช้มาแล้วกับชาวโรฮิงญา ด้านกองกำลังพิทักษ์ประชาชนและกองกำลังติดอาวุธชนกลุ่มน้อย ใช้แนวทางสงครามกองโจร ลอบโจมตีกองทัพเมียนมาต่อเนื่อง สำหรับกองทัพเมียนมาผู้ต่อต้านรัฐประหารคือกลุ่มก่อการร้าย สำหรับผู้ประท้วง ตำรวจทหารและกองทัพไม่ใช่ผู้ปกป้องประเทศ แต่เป็นเพียงฆาตกรในเครื่องแบบ
Premier U Nu of Burma arrives at London Airport.
สงครามประชาชน
He also will be received by the Queen.
เป็นหนึ่งใน แนวคิดหลักของ กองทัพเมียนมาตั้งแต่สมัย
Before
นายกรัฐมนตรีอูนุ
the Burmese leader was on a seven-day visit during a it was going to be a very popular event.
ดึง ประชาชนเข้าร่วมกับ กองทัพ ต่อสู้ผู้รุกราน แต่การทำรัฐประหารครั้งนี้
Rejecting Arab advice, not his visit to Egypt.
ไม่เป็นไปตามคาด
นับตั้งแต่รัฐประหารที่ผ่านมาปรากฏว่าประชาชนกลายเป็นกระด้างกระเดื่องต่อกองทัพพม่า
No wonder his
และไปตั้งกองทัพประชาชน และประกาศสงครามประชาชนซะเองในการสู้กับกองทัพพม่าอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันผิดหลักนิยมมากเลยก็ทำให้ทหารพม่าเขาเสียแนวร่วมนี้สิ่งที่เขา จะทำหรือชดเชยข้อเสียเปรียบตรงนี้ได้เนี่ยก็ก็ต้องไปหาประชาชนนะครับที่ที่ยังพอจะเป็นพวกหรือฝ่ายเดียวกับทางเขาอยู่บ้างแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะพยายามจะฟื้นตัวนี้ขึ้นมาเพราะนั้นผลผลิตที่ได้ที่ชัดเจนอันหนึ่งก็คือการฟื้นทัพปยูซอทีนะครับที่เคยเกิดขึ้นในสมัยสงครามกลางเมืองในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยฟื้นขึ้นมาอีกแต่ว่าคราวนี้ฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็ใช้ในการต่อสู้ในการทำสงครามประชาชนสู้กับฝ่ายตรงข้ามซึ่งก็ประกาศสงครามประชาชนด้วย
กองกำลังทหารบ้านปยูซอจีเปิดปฏิบัติการร่วมกับกองทัพเมียนมาตั้งแต่ปีที่แล้ว จับตาการเคลื่อนไหวของผู้ประท้วงทั้งในพื้นที่และโลกออนไลน์ ชี้เป้าให้กับกองทัพ ผู้เชี่ยวชาญมองว่าจะเห็นความพยายามของกองทัพเมียนมาติดอาวุธให้กับประชาชนที่ยังคงสนับสนุนกองทัพ
ยอดสูญเสียที่เยอะมากการฆาตกรรมหมู่การสังหารโหดเนี่ยมันสร้างความอาฆาตมาตร้ายนะครับของของฝ่ายที่สูญเสียเขาก็ต้องมีการแก้แค้นอย่าว่าแต่ฝั่งประชาชนเลยที่ถูกเผด็จการกวาดไล่ทหารพม่าเองก็ ครอบครัวทหารเองหรือผู้นำหรือพลทหารเนี่ยที่สูญเสียเขาก็ไม่พอใจที่มีทหารพม่าเสียชีวิตเยอะนะถูกลอบสังหารกำลังพลลดลงอย่างเงี้ยนะครับเขาเขาก็เกลี้ยกล่อมนะครับเขาเขาก็คับแค้นคับข้องใจอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เข้าข่ายสงครามกลางเมืองใช่ไหมครับแล้วก็มีการซ่อนรูปเรื่องของสงครามปฏิวัติสงครามประชาชนสงครามอสมมาตร อะไรอย่างเงี้ยนะครับเยอะแยะมากมาย
ขณะที่การเตรียมนำระบบบังคับเกณฑ์ทหารกลับมาใช้ของคณะรัฐประหารเมียนมา ถูกตั้งคำถามถึงการสูญเสียกำลังพลและแนวร่วมจากประชาชน นักวิเคราะห์มองว่าเวลานี้การเจรจาต่อรองระหว่างสองฝ่ายเป็นไปได้ยาก ขณะที่ผลกระทบตกกับประเทศและประชาชนเมียนมา
ဧကမဆောင်မှာ
ในเวทีโลก
တွေ့ဆုံ
รัสเซียและจีนยืนข้างรัฐบาลทหารเมียนมา
မိမိတို့ နိုင်ငံရဲ့ အဲဒီတွေ့ဆုံဆွေးနွေးရမှာ
สหรัฐและชาติตะวันตกเดินหน้ากดดันกองทัพเมียนมาผ่านมาตรการต่างๆ
Discussing ways we can set reciprocal.
ล่าสุด สหรัฐขยายมาตรการคว่ำบาตรไปยังนักธุรกิจเจ้าของบริษัทที่ถูกระบุว่าสนับสนุนกองทัพเมียนมา ประธานมูลนิธิรวมมิตรไทยพม่า มองว่าบทบาทของภาคธุรกิจและรัฐบาลประเทศต่างๆมีส่วนสำคัญในการยุติการสนับสนุนรัฐบาลทหารเมียนมา
ကွယ် ဦးစီးချုပ် ဗိုလ်ချုပ် မှူးကြီးမင်း အောင်လှိုင် တက်ရောက်အမှာ စကား ပြော ကောင်စီ ဥက္ကဋ္ဌ။
การมีอยู่ของรัฐบาลพม่าฐานพม่าในปัจจุบันนี้ อยู่ได้เพราะมาจากท่อน้ำเลี้ยง ท่อน้ำเลี้ยงก็คือธุรกิจ ที่ต่างชาติอาเซียนเองสิงคโปร์สิงคโปร์นี่เลยเป็นระดับหนึ่งในการไปลงทุนในพม่า จีนไทยเราเป็นอันดับสาม ดังนั้นก็ต้องยอมรับว่าไทยเราก็เป็นท่อน้ำเลี้ยงเพราะเงินที่ไปลงทุนเงินที่จากการไปซื้อแก๊สเข้ามาเนี่ยท่อแก๊สเข้ามาเนี่ยมันมันมันหนีไม่พ้นเลยหนีไม่พ้นเลยที่จะไป สู่การสนับสนุนเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับรัฐบาลทหารพม่านำเงินไปซื้ออาวุธ มาเข็นฆ่ากับประชาตัวเองอ่ะ
แม้การเจรจาต่อรองเพื่อหาทางออกจากทั้งสองฝ่ายเป็นไปได้ยาก แต่ประเด็นเร่งด่วนคือการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่อชาวเมียนมา ชลันทรโยธาสมุทรข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS รายงาน